พบกับเขาแน่นอนนะคะ เอาล่ะ วันนี้หอมมี VTR แนะนำผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงของ Foodpaying ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมค่ะ
Happiness เนี่ยก็แปลว่าความสุข คือถ้าเรายึดติดว่าเราเนี่ยทำอะไรในแต่ละวันเนี่ยแล้วมันมีความสุขในทุกๆวัน เราก็จะอยากตื่นมาทำงานในทุกๆวัน ผมบัสนะครับ ตอนนี้ก็เป็น CEO Foodpaying นะครับ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า ซึ่งต้นตระกูลของผมเนี่ยจะมาจากเมืองจีน คนอื่นๆเนี่ยอาจจะมาแบบเสือผืนหมอนใบเนาะ แต่ของผมเนี่ยจะมาแบบตะหลิวกับกระทะอย่างละใบเลยครับ ก็ช่วงมัธยมต้นถึงมัธยมปลายนะครับ ผมจะจบที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะครับ เป็นเด็กหลังห้อง แล้วก็เรียนบ้างเล่นบ้างนะครับ ก็มีเกเรบ้างตามปกติช่วงวัยนะครับ ตอนมหาลัยเนี่ยผมก็จะอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ที่คู่กับวาแตวคือเกี่ยวกับด้านอาหารโดยตรงเลย ตอนผมอายุมา 18 ปี ก็ได้ไปลงทุนอย่างหนึ่งโดยที่ไม่มีความรู้ แล้วก็เสียหายหนัก หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีทำหลายอย่างตั้งแต่เสื้อผ้าผู้หญิงกำไลหินทำชิปปิ้งนู่นนี่นั่น ฝึกงานเนี่ยผมเริ่มทำทุกแผนก ผมก็ทำตั้งแต่เป็นพนักงานล้างจาน เป็นโอ้โหเป็นคนดูแลลูกค้า เป็น concierge เป็นทำทุกอย่างเลยนะครับ ล้างห้องน้ำก็ทำมาหมดแล้ว Work Life Balance นะครับ Life นี่คือ life แบบไม่มีนะครับทำงานแบบ 150% เลย9โมงจนถึง6โมงประมาณนี้ครับ ผมมาชอบกินมาก ชอบมากมันจะมีร้านที่แบบเป็นนั่งแบบสตรีทฟู้ดเลย เพราะว่าส่วนตัวผมแบบไม่ค่อยมีเวลาวันๆหนึ่งอย่างที่บอกครับ ผมว่าข้าวแกงอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่มัน simple ดี แล้วก็โอเคครับผม Foodpaying เนี่ยก็คือ Food App Delivery นะครับของคนไทยเพื่อคนไทยสำหรับการสั่งอาหารเรียกไรเดอร์นะครับสำหรับการขนส่งสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเราเนี่ยจะอยู่ที่ว่าการที่ลูกค้าทุกคนเนี่ยสั่งอาหารกับเราก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้คืนกับทุก user เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่ๆไรเดอร์โดยแนวคิดเนี่ยมาจากการที่เราคิดว่าถ้าลูกค้าทุกคนอยู่ได้เนี่ยบริษัทเราก็สามารถอยู่ได้เพื่อเป็นการ sharing ให้กับทุก user ด้วยครับ การทำงานกับทีมเนี่ยผมก็อย่างแรกเลยคือผมเป็นคนทำงานต้อง 100% ก่อน แล้วก็ต้องเป็นคนรับฟังคนอื่นด้วย ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของ Foodpaying เนี่ยมันคือคล้ายๆกับเรื่องปากท้องเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วเรื่องความเป๊ะของตัวไรเดอร์หรือความ สมบูรณ์ของอาหารที่จะมาเสิร์ฟเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันสำคัญมากสำหรับทีมงานเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก แล้วผมก็ให้ความสำคัญทีมหรือลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยเปรียบเสมือนแขนขาผมเลย เพราะว่าถ้าผมทำคนเดียวเนี่ยมันก็เหมือนผมไม่มีแขนขาเนาะมันก็ทำคนเดียวไม่ได้ ทุกหน่วยมันต้องเชื่อมกันหมด ไม่ว่าจะเป็นทีมหลังบ้าน ทีมไรเดอร์หรือทีม marketer ที่ต้องขายงานหรือ develop หลังบ้าน เพราะฉะนั้นผมจะค่อนข้างให้ความสำคัญมากกับเรื่องนี้นะครับ กินข้าวแล้วได้ตังค์ครับ แค่เพียงทุกคนใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ในการสั่งอาหารเรียกไรเดอร์ก็ได้เงินเข้ากับกระเป๋าแล้วครับ ทุกคนอยู่ได้แอปของผมอยู่ได้ก็happy ครับ win กันทุกฝ่าย แค่นี้เลยครับ goal ของธุรกิจผม
เราได้ทราบจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของคนคนหนึ่งนะคะที่มีไฟจะทำแอปพลิเคชัน แต่รายละเอียดที่มาที่ไปเนี่ยมันต้องรู้มากกว่านี้นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบาสกฤตนัทอุดมชัยพร CEO บริษัท Winner Food Franchise จำกัดค่ะ
นะครับสวัสดีครับ ผมบัตนะครับ เป็น CEO ของบริษัท Foodpaying นะครับ วันนี้ก็มีความยินดีมากนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับพี่ๆน้องๆนะครับ Marketer Rider แล้วก็พี่ๆเจ้าของที่เป็นร้านอาหารทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆของตัวโครงสร้าง แล้วก็ตัวแอปของผมที่ผลิตโดยคนไทยทำเพื่อคนไทยนะครับ สวัสดีครับ ตัวแอปพลิเคชันของคนไทยเนี่ยที่จะทำให้คนไทย ใช้ทั่วประเทศเนี่ย มันสามารถจะเป็นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ผมและทีมงานนะครับ เชื่อในพลังของการให้ ด้วยทีมงานโปรแกรมเมอร์และนักพัฒนาชาวไทยนะครับ เราจะผลักดันผลงานแอปพลิเคชัน Delivery ที่ไม่เอาเปรียบคนไทยเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ ด้วยคอนเซปต์สั่งข้าวปุ๊บ เปย์คืนปั๊บ เปย์คืนทุกออเดอร์ของการสั่งตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ครับ กินข้าวแล้วได้ตังค์นะครับ เรานะครับ Foodpaying จะนำคำนี้ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น นำมาสร้างขึ้นที่แรกเป็นแอปนี้แอปแรก ที่ไทยนะครับ ร่วมสร้างธุรกิจเครือข่ายของคนไทยให้แข็งแรงนะครับ ด้วยการแนะนำเพื่อนและการกินข้าว ด้วยระบบเครือข่ายการสร้างค่าคอมมิชชั่นแบบ 5 ชั้นที่ยังไม่มีที่ไหนทำมาก่อนนะครับ GP นะครับทุกท่านทราบไหมครับว่า GP คืออะไรครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ GP นะครับก็คือเงินที่ร้านค้าเนี่ยจะต้องเสียให้ระบบไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม หรือว่าจะเป็นร้านอาหารห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ ทุกอย่างเนี่ยสำหรับที่เกี่ยวกับ GP เนี่ยจะต้องมีราคาที่เหมาะสมนะครับเมื่อ GP สูง ค่าอาหารก็จะแพงขึ้น ร้านค้าก็จะมีกำไรน้อยลงคนใช้ก็จะน้อยลงมันจะกระทบกับทุกภาคส่วนเลยนะครับ ตัวเลข32เนี่ยครับคือค่าเฉลี่ยของ GP ที่ตามแพลตฟอร์มและตามห้างทั่วไปเนี่ยจะเก็บกับทางร้านค้านะครับ ผมเชื่อนะครับว่าการเรียกเก็บ GP เนี่ย ควรจะมีราคาที่เหมาะสม ในระบบ Foodpaying นะครับเราจะนำตัวเลข 15% นี้นะครับเรียกเก็บจากร้านอาหารแล้วก็นำมาคืนให้กับเพื่อนๆพี่น้องสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ Foodpaying นะครับ Food Delivery สายเปย์ เปย์สุดป๋าสุดนะครับเราสร้างแอปนี้มาเนี่ยเพื่อนึกถึงร้านอาหารพี่ๆไรเดอร์พี่ๆ marketer และ user ทุกท่านนะครับที่อยู่ในสายอาชีพนี้หรือผู้ใช้แอปทุกคนผมขอเรียกแบบนี้นะครับ เปย์สุดป๋าสุดไม่เอาเปรียบคนทำกินและแพลตฟอร์มของเรานะครับมีรายละเอียดเล็กๆย่อยๆและมีประโยชน์ ประมาณนี้ครับ เปย์กลับทุกการกินนะครับ รับส่วนลดในทุกๆออเดอร์ที่เกิดขึ้นในแอปเรา นะครับ เปย์กลับทุกการวิ่งค่าคอมมิชชั่นเปย์กลับแก่พี่ๆที่พาไรเดอร์เข้าสู่แอปของเราและใช้บริการของเราหรือเป็นส่วนหนึ่งของทีมเรานะครับ เปย์กลับทุกการสั่ง คืออะไรครับค่าคอมมิชชั่นแก่ลูกค้าทุกคนในการสั่งอาหารตั้งแต่ครั้งแรกครับ เปย์กลับทุกการแนะนำเพื่อนด้วยโครงสร้างแบบระบบ5ชั้นที่ยังไม่มีที่ไหนมีมาก่อนนะครับ เปย์กลับทุกการแนะนำร้านอร่อยเพียงแค่ การแนะนำร้านเนี่ยที่ทุกท่านหรือทุกคนเนี่ยเคยใช้อยู่แล้วเคยบอกต่อเพื่อนอยู่แล้วว่าการสั่งร้านนี้อร่อยร้านนี้ไม่อร่อยร้านนี้ ดีร้านนี้โปรโมชั่นดียังไงแต่เรานะครับจะนำทุกการแนะนำร้านอร่อยจากจุดเล็กๆเนี่ยครับมาสร้างรายได้ให้กับทุกคน เรื่องการกินกับเรื่องการเงินนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องเดียวกันแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับจะดีไหมครับถ้าเราสามารถรวยด้วยการกินและสร้าง2เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ Passive Income นะครับ กินดีๆเนี่ยหรืออยู่เฉยๆเนี่ยก็อาจจะมีเงินเข้ากระเป๋า ไม่ต้องยุ่งยากนะครับสำหรับแอปเราลงทะเบียนสมัครไม่มีข้อบังคับอะไรเลยครับ เงินเข้าปากเห็นๆนะครับกินไปรวยไป ยิ่งใช้ก็ยิ่งได้ยิ่งแนะนำก็ยิ่งได้ ยิ่งจ่ายก็ยิ่งได้นะครับ ผมขอประกาศนะครับ เป้าหมายสมาชิก 10 ล้านคนภายในปี 2568 จากคนไทย 70 ล้านคน ด้วยระบบที่ยังไม่มีที่ไหนมาก่อน ผมขอเสียงตบมือให้ทีมงานผมหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ด้วยผลงานแพลตฟอร์มของคนไทยนะครับ โดย Developer และนักพัฒนาชาวไทยนะครับ ผมในฐานะ CEO ของบริษัท Foodpaying นะครับ ผมจะขับเคลื่อนธุรกิจด้วยการติดกระดุมเม็ดแรกที่เริ่มต้นจากการให้นะครับ รายได้หลักนะครับ หรือตัวกำไรของเรานะครับ เราจะหัก 5% เพื่อส่งเข้ากองทุน Foodpaying ปันน้ำใจนะครับ ช่วยพี่น้องคนไทยที่ขาดแคลนอาหารทั่วประเทศ โดยที่เราเนี่ยจะไม่เริ่มต้นปีหน้าเดือนหน้า แต่เราจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้บริษัทมีกำไร แม้ว่ามันจะเป็นก้าวเล็กๆ แต่ก็เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็จะเติบโตต่อไปในอนาคตครับ สุดท้ายนี้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีพี่ๆไรเดอร์ ไม่มีพี่ๆ marketer ไม่มี user ทุกท่าน หรือไม่มีทีมงานทุกคนนะครับ เราจะมาสร้างเครือข่ายไปด้วยกัน ด้วยระบบที่แข็งแรง ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ
มีอาหารมากมายเข้าไปที่ Foodpaying ร้านที่ชอบใจต้องไป